สวัสดีครับ Good Day
สวัสดีค่ะ Good Day
X
X
India
India
ทำบุญแล้วไปเที่ยวเมืองที่ทำบุญแล้ว
ค่
อ่า
ตอนนี้บินกลับ
ะ
บินกลับไปเด
เดล
เดลี
ี
ลีอ่าฮะ
เมืองหลวง
เมืองหลวงค่ะ
ครับ
อืมเมืองหลวงมีอะไรน่าสนใจบ้าง
อือหือ โอ้ยเยอะเลยนะคะ
รถติด
อืม
อ่าแน่นอนอยู่แล้ว
ได้ได้ข่าวมาว่านั่งตุกตุกอีกอะ
นั่งตุกตุกนั่งตุก
<laughs> เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟัง
เออบ้านเขาก็มีตุกตุกเหรอครับ
มีตุกตุกค่ะ
มี เยอะ
เยอะ
อ๋อ
มาก
เลยนะคะเราเราได้ไปชมตลาดที่อายุ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเริ่มต้นก่อนเอาเริ่ม
เก่าแก่สามร้อยกว่าปีด้วยนะ
เอาเริ่ม
ต้นก่อน
เอ่อ
ต้นก่อน
อ่าเอาเริ่มต้นก่อน
เริ่มต้นเหรอคะ เริ่มต้นอะ ของเดลีที่เราไปนะคะ ที่แรกเนี่ยก็จะเป็นอ่า
ชื่ออะไรชื่อไม่เป็น
ไฟลอส ชา
ไฟรอสตาโคตรา
อ่าไฟลอสซาโคตราใช่ค่ะ
อ่าที่มี
ที่มีเสาอโศกที่ยังสมบูรณ์อยู่
อืม
นะคะ คือที่นี่เนี่ยอ่า จะมี
ของพระเจ้าอโศกมหาราชเหรอครับ
ของพระเจ้าอโศก
อืม
อ่ะฮะก็คือแท่งแท่ง
สร้างเพื่อระลึกถึง
เพื่อระลึกถึง
อืม
อืม
คือพระเจ้าอโศกอ่ะใน
อืม
ผู้ค้ำจูนสนับสนุนพระพุทธ
ยุคนั้นสร้าง พุทธ
ใช่
ศาสนา
ในสมัยพุทธกาล
ใช่ใช่
อ
นั่นนะคะ
ืม
หลังหลังจากที่พระพุทธองค์สวรรคต
พระพุทธการ ไปแล้ว
เอ่อนิพพานเนาะ
อืม อืมปรินิพพาน
อ่านิปรินิพพานแล้วเงี้ยค่ะ ก็จะมีการเผยแผ่พุทธศาสนาไปทั่ว
อื
ทวีปทั่วทั่วต่างๆในทั่วทั่วรัฐของเมืองอินเดียเนาะถ้าพูดถึงนะคะ
ม อืมอืม
อือฮึคือที่ตรงนี้เนี่ย ก็จะมีสถานที่แบบ จริงๆแล้วอ่ะมันจะเป็นลักษณะของของของศาสนาอิสลาม แล้วก็ที่ที่เขามาละหมาดกันนะคะ
อืม
อืม
หรือหรือฮินดูบางส่วนก็มี แ
อืม
อืม
ล้วทีนี้เนี่ยอ่าเสาที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยก็ เสาพระเจ้าอโศกก็ยังสมบูรณ์อยู่อีกแห่งหนึ่งในเมืองเดลีนะคะที่เราไป
อืม
เราก็ได้ไปสวดมนต์ที่นั่นด้วยอะค่ะ
อืม
อืมมันเป็นวิหารด้วยเหรอครับ
อ่าฮะ อ่าเป็นเป็นลักษณะคล้ายๆวิหารนะคะ
อืม
ที่นี่นะนะคะอ่าฮะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปที่ไหนต่อคะ
เราไป
แล้วก
ถ้าอ็ยู่ใกล้ๆก็จะเป็นตลาดตลาดนี่กี่ปีนะ
อุ้ยสามร้อยกว่าปี
อ่าเป็นตลาดเก่าแก่เขาอะ
ก็ เป็นตลาดเก่าแก่
เอาไป
ถ้าถ้า
ของอิน
ไปประตูตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปแวะตลาด
เป็นใช่ใช่อยู่บริเวณใกล้ๆ
ใช่ค่ะมันอยู่บริเวณใกล้ๆกัน
อ่า
กัน
เอาง่ายๆเหมือนสำเพ็งบ้านเราเลยเออถ้าเทียบนะคือ
ถ้าเทียบ อ่า
อืม
อ่าฮะ
คือขายทุกอย่าง
รถเยอะมากอะไรเงี้ยขายทุกอย่าง
ขายทุกอย่าง everything อ่าฮะ
อ่า เป็นสาลีเป็นอะไรอย่าง
อืม
โอ้ยหลายอย่างเลยค่ะค่ะอ่าฮะ
แต่เขาก็จะจัดเป็นโซนเป็นโซนไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ลูกทุ่งมาก ตรงเนี้ยพี่พวกพี่นั่งรถตุ๊กๆไปกัน
อืม
อืม
Amazing
Amazing นั่งตุ๊กๆชมตลาด
ดูว่าเราจะแบบรอดชีวิตกันได้ไหมเพราะว่านั่งตุกๆย้อน
อืม
แต่ย้อนสอน
สอน
เป็นเรื่องปกติเลยเหรอครับ
เป็นเรื่องปกติของเขา
<laughs> ปกติของเขา
อืม
คืออยากจะปาดหน้าก็ปาดกันเลย แต่ที่นี่เขา
เออ
อืม
ไม่มีการแบบลงมาชกต่อยกันไม่นะคะ
อ่า
เออเพราะกฎหมายเขาแรง
เอ่อกฎหมายเขาแรงมาก
เขาแค่มองหน้ากันแล้วก็พูดนิดๆหน่อยเขาก็ไปกันละอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเขาก็ไป
อ
ค่ะ
เออื
ม
คือคือแบบอย่างบ้านเราอ่ะต่อให้ทำผิดแค่ไหนก็หลุด
เออ
ใช่ไหมคะกฎหมายบ้านเราอ่ะหละหลวมมากแต่ที่นี่อ่ะคือประชาชนเคารพกฎหมายนะคะเขาก็เลยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอะค่ะ
อืม เออ แต่ไปตลาดนี้หูจะอื้อนิดนึง
อ่าฮะ บีบแตร
บีบแต่ดังมาก
มันเป็นสัญลักษณ์ของอินเดียอยู่แล้วในเรื่องของการใช้แตรค่ะอ่าฮะ
เออ เออ
อ่าแล้วก็พอไปประตูชัยเสร็จนะนะคะแล้วก็ไปหอคอยค่ะ
ต่อไป ไม่ใช่ไม่ใช่หอคอยอ๋อเราจะไปที่นี่ก่อนแต่ตรงเนี้ยเราถ่ายรูปไม่ได้
ฮะ อ๋อใช่ใช่
นะฮะสวามีอะไรนะ
เป็นของศาสนาอะไรครับ
ตรงนี้เป็นของฮินดูค่ะ
เป็นของฮินดู
อืม
สวยงามมาก
อ่าเป็นเป็นเป็นลักษณะเหมือนเหมือนกับโบสถ์ของฮินดู
ชื่ออะไรนะพัสรินชื่อบทอะไรนะ สวามีอะไรนะ
ชื่ออาจจะอ่านยาก
ชื่อ
ชื่อ
นิดนึง
อาจจะอ่านยากนิดนึงนะคะ
อะไร อ่าฮะอ่าฮะ
สมะสวามีนารยัน อักษาดัมถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะพอดีมันจะอ่าน
อืม อืม
อือฮะ
ยากนิดนึงนะคะ
อือฮะเป็นโบสถ์ของฮินดู
ค่ะ
แต่ส่วนนี้จะไม่มีภาพ
ข้างใน ไม่มีภาพ
จะจะจะไม่มี
เพราะเขาไม่ให้ถ่าย
เพราะว่าเขาไม่ให้เราถ่ายภาพ
เขาไม่ให้ถ่ายข้างในค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมสามารถไป
แต่
search ดูได้เนาะ
ใช่ค่ะแกะสลักด้วยหินอ่อนหมดเลยข้างใน
เราเราเราอาจจะเป็นแบบภาพนิ่งให้ดู
อืม อ่ามี
นะ
อืม
ภาพนี้ให้ดู
คะค่ะ ซึ่งสวยงามมากๆนะคะแล้วก็แบบอุ้ยเป็นอะไรที่แบบ
อืม
ว้าวเหมือนกันนะคะอ่าฮะแต่ดูแล้ว
อืม น่าจะเป็นจุดศูนย์รวมของศาสนาเขาเนาะ
ดูเหมือนจะใช้ จุดศูนย์รวมของศาสนาเขา
อือฮะ อือฮะ
นะคะ
อืม
อือฮะ
แล้วก็แบบดูแล้วเหมือนเหมือนใช้เครื่องมือในการแกะ
อือฮึ
เพราะว่าละเอียดมากเลยค่ะ
อืม
อือฮึ
อ่าฮะ แล้วก็
ต่อไปเราก็จะไปนี่ไงประตูเกตอ่าประตูเกต
ประตูชัยประตูประตูค่ะ
ประตูเมือง
อินเดียเกต
อินเดียเกตใช่ค่ะ
อืม
ก็
ลักษณะคล้ายของประตู
ของที่ทางฝรั่งเศสที่เป็นประตูชัย
อ่าเขา แต่ดูคล้ายเฉยๆแต่ว่าเขาเขา
ดูคละ ไม่ไม่เขาเขาเขาเรียกชื่อเรียกเฉยๆนะคะพี่พี่
อือฮึ
อืม
พี่อาร์มเดาว่าอย่างนั้น
อืม
นะคะอ่าฮะ
ก็ไปถ่ายรูปกัน
ก็ไปถ่ายรูปกัน
เห็นมีอยู่ทั้งถึงกลางคืนเลยเหรอครับ
ใช่
ใช่ค่ะเพื่อเพื่อเราดู
ดูแสงแสงสี
สี
เขาจะเอาไฟส่อง
เขาทำสีใหม่
เอาไฟส่อง
ใช่เขาแต่ง
อ
ใช่ใช่ใช่
สีไฟออืก
ม
อ่าฮะ
แต่ก็อันอันนั้นก็ประมาณสนามหลวงบ้านเราเพราะเขา
เป็นไฮไลท์
อ่าถ้าถ้าเปรียบเปรย
ก็จะมาเดินเที่ยวทานกินข้าวเล่นอะไรกันตอนเย็นอะไรอย่างเงี้
อ่าฮะ ค่ะ
อืม
ยค่ะคนอินเดีย
ถ้าเปรียบเปรยน่ะนะคะค่ะ
อือฮะ
แล้วก็พอหลังจากแล้วอีกวันหนึ่งอ่าอีกวันหนึ่งเราเราก็จะได้ไปหอคอยค่ะ
ต่อไป อีกวันหนึ่งเริ่มมันใหม่
แล้วก็หอคอยแห่งนี้เนี่ยถ้าเรามองภาพประกอบก็จะเหมือนกับอะไรนะที่ตะเกียงวิเศษน่ะ
อลาดิน
อ่านั่นนะคะเป็นลักษณะอย่างนั้นเลยหอคอยยังสมบูรณ์แบบ
อืม อืม
นะคะ ก็อายุเยอะทีเดียวหลายหลายแบบ
อันนี้เป็น
เป็นเป็นพันปีได้เนาะ
อือฮะอือฮะ
เออนั่นนะคะ
ความสูงประมาณเจ็ดเจ็ดสิบสามเมตร เป็นเป็นของชาวมุสลิมหลังจากเอาชนะกองทัพฮินดูได้สำเร็จเขา
อืม
นะคะ
ก็เลยสร้างหอคอยไว้เพื่อ
อืม
ค่ะ
เป็น
อ่าฮะ
อืม
เอกลักษณ์ไว้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
อืม
ค่ะ แล้วก็หลังจากตรงนี้ที่เราเที่ยวหอคอยเสร็จ สุดท้ายที่เราไปก็จะเป็น The Lotus Temple
The Lotus Temple อืม
ก็จะเป็นเอ่อ เป็นเป็นโบสถ์ที่เขามาสวดมนต์กัน ก็จะแบบข้างในเป็นหินอ่อนนะคะ
อืม
ถ้าตรงนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับที่ออสเตรเลียที่ซิดนีย์
เป็นศูนย์ศูนย์โอเปร่า
นั่นนะคะ
อ๋อที่มันเป็นรูป
โคโกรมอ่าที่
ใช
สิ่ง
่
เป็นสัญลักษณ์
มหัศจรรย์ของโลก
ใช่
ของของอัน
นั่นแหละครับ ใช่ไหมของค่าของ
สัญลักษณ์
ที่ที่
ออสของซิดนีย์จะเป็น
ของออสเตรเลีย
อ่า
คล้ายๆ
ใช่
ไอสิ่งมหัศจรรย์ของโลกตรงนั้น
ที่ที่เป็นโอเปร่านั่นนะคะ
ใช่ อ่าอ่า
อ่าอ่า
อ่านั่นนะ
อ่าอ่า
จะดู
คะน่า
จะทำอย่างนั้น
คล้าย
จะดูคล้ายแต่ที่นี่พอเข้าคือข้างนอกอากาศร้อนมากแต่พอเข้าไปข้างในแล้วอากาศเย็นสบาย
ใช่ อากาศเย็น
อืมแสดงว่าเมืองหลวงของอินเดียที่นิวเดลีเนี่ย
อย่างเงี้ยค่ะ นิวเดลีอ่าฮะ
มีที่เที่ยวเยอะ
ไม่
มีที่เที่ยวเยอะมากแต่เรา
มาก แต่พี่ยังเที่ยว
ไม่
ไปไม่
ยังไม่หมดเลย
ที่พี่อาร์ตเล่ากับพี่แอนเนี่ยมันไม่ไม่ไม่มีพุทธเลยแสดงว่า
อ่าฮะ
ศาสนาหลักของเขาไม่ได้ใช่ศาสนาพุทธ
อ่าฮะ
ไม่ไม่ค่ะอย่าลืมว่าแค่สองเปอร์เซ็นต์เอง
ไม่ใช่ศาสนา
อืม
อ่าฮะอืมเขาเป็น
คนที่นับถือพุทธ
ที่เราแต่เราเที่ยวมาแล้ว
ฮินดู ใช่
ค่ะ
วันก่อนอืมครั้งก่อนที่ที่เมืองอะไรนะครับอาราคาบัต
ใช่ใช่ ค่ะ อลังคบัตค่ะอ่าฮะ
อะไรคบัต อืม
อืม
ก็อย่างที่บอกค่ะอลังคบัตเป็นส่วนหนึ่งเป็นเป็นตำบลอลังคบัตอยู่ในรัฐของมหาราชมหาราชตักมมหาราช
อืม
มหาราช <laughs> อ่านออกเสียงผิดอีกแล้ว
มหาตระ
เออมานั่นนะคะเออ
มหาราชระ
มหาราชะ
มหาราชจะใช่แล้วค่ะ
อืม
อ่าฮะ
อืมอันนี้ก็เป็น
ก็เป็นทริปสั้นๆนะคะแต่แต่ที่จริงอินเดียน่ะเสน่ห์มนต์เสน่ห์เขามีอีกเยอะนะคะ
เยอะมาก อืม
มีอีกเยอะเลยที่ที่ยังไปไม่ครบ
อืม
นะคะ
อืม
อืม
แล้วก็อาหารน่ะ ก็จะมี
เนี่ยกำลังจะถามว่า หมดทั้งหมดทั้งมวลที่ไปเที่ยวมาครับอาหารมันก็มีหลากหลายเนาะ
มีหลาก
อืม
และประทับใจที่สุดนี่เอาเอาแบบเอาที่ประทับใจดีกว่าว่าอร่อยแบบว่าต้องไปกิน
หลาย อร่อยนี่ต้องเป็นอุบาสิกามาดามแห่งเมืองเอ่อ
อาคาบัต
อลังคบัตค่ะที่ที่
ที่พาไปเลี้ยงในโรงแรมอะไรเงี้ย
ที่ที่พาไปไปเลี้ยงแต่แต่เขาก็บอกว่าอาหารที่ที่ทานเนี่ย ก็คือคืออินเดียเขาเขาแบ่งชนชั้นเนาะ
อืม
อ่ะก็จะเป็นชนชั้นสูงก็คือแบบก็มีฐานะขึ้นไปก็จะทานกันเข้าเข้าเข้ามาทานเป็นลักษณะแบบนั้น
อืม
มันก็จะแบบคือแต่รสชาติดีนะ
รสชาติอร่อย
อ่ารสชาติอร่อยถูกปาก
แล้วถูกปากไหมครับ
ได้อยู่
ถูกปากค่ะทานได้ทานได้อร่อยอร่อยคือถ้าเป็นถ้าเป็นอาหารพื้นเมืองจริงๆแล้วพี่แต่พี่อันไม่มั่นใจนะว่า
อืม
คือเมืองที่เราไปอ่ะมันไม่ใช่เมืองหลวงสำหรับพี่อาร์ตอาจจะจะจะยากนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเรามาในส่วนของอ่าเดลีอะค่ะมันจะมีจุดที่ว่าอ่าที่เป็นแบบ
อืม
Chinese กึ่งกึ่ง Chinese เนี่ยก็จะอร่อยถูกปากของชาวอ่านักท่องเที่ยว
อ่าก็มีอยู่
อ
อืม
ค่ะก็จะทานืง่าย
ม
คือไม่ต้องกลัวว่าไปอินเดียแล้วจะทานอะไรไม่ได้ก็ยังทานได้อยู่นะคะอย่างน้อยก็มีผัดผักมีไข่เจียวไข่ต้ม
ได้อยู่ ใช่ไข่เจียวไข่ต้มมีทุกวันอร่อย
<laughs> ค่ะ
อืม
ค่ะแต่บางคนก็ชอบ
แต่ เหมือนแบบว่า
นะคะ
คิดถึงอาหารไทยมากเลย
คิดใช่คิดถึงน้ำพริกผักลวกอะไรประมาณนั้นค่ะ
อืมรสชาติอาจจะไม่ได้จัดจ้านไม่ได้ครบรสเหมือนเรา
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ก็จะมีเอกลักษณ์ของความเป็นอินเดีย
ใช่ มี
กลางๆ
ไปเลย
มีเอกลักษณ์ใช่มีมนต์เสน่ห์ของเขานะคะ
ค่ะ แต่แต่เขาเน้นสมุนไพรพี่ว่านะสมุนไพรเขาเยอะมาก
อ่าใช่ คืออินเดีย ความเด่นของเขาคือสมุนไพร
อืม
นะคะ
อืม
จะจะจะโดดเด่นมากนะคะแล้วก็คนอินเดียเนี่ยยิ่งยิ่งคนอ่านอกพื้นที่อ่าที่เป็น
อืม
local ค่ะ
อืม
เขาก็ยังมีความใส มีความใสซื่อมีความมีน้ำใจมีความ
อืม
friendly มาก nice มากน่ารักค่ะ
อืม ก่อนจะจากกันไปเนาะก็อยากให้พี่อาร์กับพี่แอร์แบบ
อ่าฮะ
อ่ามีความประทับใจ อะไรที่สุด ในทริปที่ไปอินเดียรอบนี้
อือฮึ
นอกจากการทำบุญ
นอกจากการทำบุญเหรอคะก็อย่างที่บอกนะคะก็คือผู้คนที่มีความ nice นะคะมีมีมีความน่ารักในตัวของเขา
อืม อือฮึ
อย่างเมืองพุทธเนี่ยคือเขาเลื่อมใสก็คือเลื่อมใสจริงๆ เป็นอะไรที่แบบไม่เหมือนกับว่าเอ่อเป็นพุทธแค่ในทะเบียนบ้านเขาเขาประพฤติปฏิบัติ
บริสุทธิ์
นะคะแล้วก็ศรัทธา นะคะเขาไม่งมงายนะ
อืม
ก็คือพุทธของอินเดียเขาไม่เอาพราหมณ์เข้ามายุ่งเกี่ยว
อืม
พุทธก็คือพุทธ พราหมณ์ก็คือพราหมณ์ ฉะนั้นเนี่ยอย่างถ้าเราไปเมืองพุทธเราจะไปห้อยสัญลักษณ์ที่เป็นศาสนาอื่นพราหมณ์หรือฮินดูไม่ได้ นะคะก็คือเขาหลักเลยก็คืออ่า พระศาสดาของเราพระองค์เดียวเป็นสรณะ
อืม
อืม
นะคะที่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 มีความชอบ
อืม แสดงว่าเขามีความชัดเจน
เขามีความชัดเจนแล้วก็อย่างที่บอกนะคะก็คือถ้ำอ่าอชันตาเอโลราตรงนี้เนี่ยก็คือ
อืม
Amazing
อืมมีโอกาสต้องไปเพราะเป็นมรดกโลกด้วยเนาะ
น่า มีโอกาสต้องไปเพราะเป็นมรดกโลกแต่แต่เดือนที่ที่ไปเนี่ยค่ะเพราะว่ามันร้อนพอร้อนเสร็จเนี่ยต้นมงต้นไม้อะค่อนข้างที่จะไม่สวยงามฉะนั้นถ้าจะไปนะคะแนะนำว่าไปฝนต้นหนาวนะคะ
แห้งแล้ง
อืม
จะจะดีกว่านะคะจะมีความเขียวเขียวชอุ่มแล้วก็สวยงามมากกว่าอากาศก็เย็นสบายมากกว่านะคะ
อืม
ค่ะ
เขาถ้ามีโอกาสก็ได้กลับมาจะมาอินเดียอีก
คิดว่าไปอีกยังอยากจะไปอีก
ยังอยากจะไปอีก อันนี้เป็นรอบที่เท่าไหร่นะครับ
โอ้รอบ
ที่เจ็ดแล้ว
ที่เจ็ดแล้วค่ะ
รอบที่เจ็ดครับทุกคน
ค่ะแต่แต่แต่
จะมีรอบที่แปด
แต่เจ็ดครั้งแต่เจ็ดครั้งเนี่ยก็คือไป
คนละเมืองคนละเมือง
คนละเมือง
ไปคนละที่คนละคนละเมืองคือครั้งใช่ค่ะครั้งแรกเลยก็คือไปสีสังเว
มันกว้างใหญ่เนาะ อืม
พอไปสีสังเวเสร็จก็ไปเจนกระปู้หน้ากระปู้เพื่อไปถวายพระพุทธรูปพระประธานนะนะคะหลังจากนั้นก็จะไปที่อรุณาจารย์ไปอัสสัมอันนี้ก็ไปทำบุญเช่นกันไปจุลไปงานจุลกฐินตรงนั้นก็จะเป็นมนต์มนต์อ่า
อืม
มนต์อีกมนต์หนึ่ง
อีกมนต์เสน่ห์อีกมนต์หนึ่ง
อือฮึ
ของแต่ละที่ที่ที่แตกต่างกันกันออกไป
อืมเขามีความหลากหลายทางวัฒนธรรมเนาะ
ใช่มีมีความหลากหลายใช่ใช่
ใช่ใช่ อือฮึ
สถานที่ต่างๆก็มีเอกลักษณ์มีจุดไฮไลท์แตกต่างกันไป
อ่าฮะ ใช่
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 ไปได้หลายรอบ
นะคะ ไปได้หลาย
ใช่
รอบที่เจ็ดแล้วแล้วก็จะมีรอบที่แปดอยู่ครับทุกคน
รอบอยู่นะคะ <laughs> มีค่ะมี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 ค่ะ
ไม่เขาเขาอยู่ที่นู่นเขาเป็นดารานะ
อ่
อ๋อ
เอ
า
อมีแต่คนขอถ่ายรูป
ไม่ไม่คือ คิดคิดว่าคนไทยทุกคนนะคะถ้าถ้าเราไปในเมืองที่เป็นเมืองพุทธแล้วก็ที่เป็น
เออ เออ
local เนี่ย เราจะเป็นจุดเด่นเขาโอ้โหเราแบบความความรู้สึกเราอะเหมือนเราเป็นซุปตาร์เพราะว่าเขาจะขอถ่ายรูปตลอด
เออไปไหนก็
อืม
อ่าเหมือนเหมือนกับตอนนั้นที่ไปถวายพระที่จันกระปู้หน้ากระปู้อะค่ะขอถ่ายรูปไม่พอให้ลายเซ็นด้วย
ขอถ่ายรูป
อื
อย่างเงี้ยค่ะก็เลยให้ความรู้สึกเหมือนเราเป็นซุปตาร์ไงบอก
ม
เออ
ไม่ถูก
อื
เออ
อ่าฮะอ่าฮะมีความประทับใจในชาวบ้านที่เขามีความใส่ซื่อบริสุทธิ์อยู่มากนะคะเขา
ม เนาะ
คือเขา
มีหมู่บ้านศีลห้าด้วยนะ
อืม
อืม
เพราะเขาคิดว่าเราเป็นต้นแบบของของของศาสนาพุทธเขาจะนับถือเรามากเขาจะชอบเรามากคือดู
เออนะคะ ใช่
อืม
เราเป็นต้นแบบว่าเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ไม่แอบคือคือคือต้นแบบของการแบบคล้ายๆกับว่าความศรัทธาเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอย่าง
ใช่
อย่างพุทธศาสนาในในอินเดียโดนโดนทำลายมาแล้วอะเนาะ
อืม
แล้วทีนี้ เอ่อเขาก็มีการฟื้นฟูแล้วองค์แทนก็คือองค์พระปฏิมาองค์พระพุทธรูปเนี่ยค่ะซึ่งเป็นองค์แทนของพระพุทธองค์เนี่ยที่โน่นน่ะค่อนข้างที่จะหาหายากหล่อไม่ได้
อืม
นั่นนะคะเพราะว่าคือมันมีหลายสิ่งอย่างนะนะคะก็คือคนไทยพุทธเราเนี่ยค่ะก็คือ ช่วยก็คืออ่าเอาพระไปถวายที่โน่นหรืออย่างพระอาจารย์บุญลือค่ะก็คือไปหล่อที่โน่นเลยเป็นเป็นหล่อหล่อปูนแล้วค่อยมาตกแต่งภายหลังนะคะ
ไปสร้างที่นู่นเลย
อืม
ให้กับชาวพุทธที่โน่น
อืม
ได้สักการะเพื่อรำลึกถึงอ่าพระพุทธ
องค์พระพุทธเจ้า
อ่าพระพุทธเจ้าเราค่ะ
อืม มาอินเดียครั้งนี้เที่ยวครั้งเที่ยวอินเดียครั้งนี้เนาะ
ค่ะ
ก็ทั้งอิ่มบุญ
บุญ
ครับ
อิ่ม
ใจ
ตาอิ่มใจ
อิ่มอิ่มใจ
ครับ
อ่าฮะ
ได้เที่ยวเนาะ
ได้เที่ยว่ได้ไปได้ไปสัมผัสอ่าบรรยากาศที่เราไม่เคยได้สัมผัสก็คือการไปนั่งตุกๆใน
ใช
อ่าในเมืองที่มันแบบวุ่นตลาดที่บอกว่าสามร้อยกว่าปีโหวุ่นวายมากถ้าเปรียบเปรียบเหมือนแบบขายของขายขายส่งเนาะ
วุ่นวาย อือฮึ
มีทั้งแบบโอ้หลากหลายค่ะตรงนั้นอือฮึ
อืม ก็ฝากติดตามด้วยเนาะ
ก็ ฝากติดตามแล้วก็คือสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะนะคะ
ค่ะ ตาเห็น
<laughs> ก็ยังอยากจะ
ต้องไปดูเอง
เออ
ต้องไปดูเองค่ะ
ต้องไปเที่ยวเอง
เออเออ
ใช่ใช่
เนาะไงก็ฝากทั้งสาม
ค่ะ
อี พี เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
GOODDAY X India
ค่ะ
ครับ
ครับสำหรับวันนี้
แล้วก็ต่อไปเราจะไป X ที่ไหนก็อย่าลืมติดตาม
ฝากติดตามด้วยนะ
ติดตามกันด้วยนะคะ
กันด้วยนะคะ
ครับสำหรับวันนี้เราทั้งสามคนขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ
ค่ะ ค่ะบ๊ายบายค่ะค่ะ